สถาปนานายกโรตารี่หัวหินค่ะ ช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในพิธีฉลองครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี การก่อตั้งสโมสรโรตารี่หัวหิน และสถาปนาคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่หัวหิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีผู้ว่าการเลือกจักรชัยวิสุทธากุล ผู้ว่าการภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพลกิจพวงวลัยศิลป์ นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์ นายกกิ่งกาชาดหัวหิน พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล ผู้บัญชาการกองอุทธรณ์ พันตำรวจเอกกัมปนาท ณวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน นายนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายเจนวิทย์ พิศักดิ์สาธารณสุขอำเภอหัวหิน แขกผู้มีเกียรติและมวลมิตรโรตาเรียนจากสโมสรต่างๆ ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก จากนั้นได้พิธีมอบตำแหน่งให้กับนางวิรังรองจักรมณี นายกสโมสรโรตารี่หัวหินคนใหม่ พร้อมทั้งแนะนำคณะกรรมการชุดใหม่ และกล่าวแสดงความขอบคุณในการทำงานร่วมกัน พร้อมกันนี้ได้มีการมอบเงินสมทบให้กับสโมสรโรตารี่หัวหิน และโรตารี่สากลที่สหรัฐอเมริกา และมอบรางวัลให้กับบุคคลดีเด่นด้านบริการสังคมและชุมชน ให้กับนายศักดิ์ชัยทองเหี่ยง นายธนาคารปูม้าเขาตะเกียบสโมสรโรตารี่หัวหินก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยมีสโมสรโรตารี่ปราณบุรีเป็นสโมสรพี่เลี้ยง เป็นสมาชิกของโรตารี่สากลด้วยตนเอง เป็นลำดับที่ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ มีนายวีรศักดิ์พรพิบูลอดีตนายอำเภอหัวหินเป็นนายกก่อตั้ง ปัจจุบันสโมสรโรตารี่หัวหินได้ดำเนินกิจกรรมโครงการบำเพ็ญประโยชน์มากมายอย่างต่อเนื่องมากกว่า สามสิบเจ็ด ปี มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขตอำเภอหัวหิน เช่นโครงการน้ำสะอาด โครงการปรับปรุงห้องสมุด โครงการจักรยานเพื่อน้อง โครงการศาลาที่พักผู้โดยสาร โครงการสอนน้องว่ายน้ำ โครงการส่งเสริมอาชีพต่างๆ และโครงการอื่นๆอีกมากมาย ณ วันนี้สมาชิกสโมสรโรตารี่หัวหินยังไม่หยุดยั้งที่จะร่วมมือร่วมใจกันอย่างต่อเนื่อง ในการทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์ มุ่งมั่นที่จะดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังคติพจน์การบริการผู้อื่นเหนือตนเอง หล่อหลอมเอาความรู้ ความสามารถ เวลาและกำลังทรัพย์มาทำความดี แก่ผู้ด้อยโอกาส ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และทำให้โลกนี้ดีขึ้น